โบว์ เมลดาทำแฟนๆหลงหัวปักหัวปำเพราะภาพนี้เป็นเหตุ เป็นนักแสดงมากความสามารถแถมเรื่องความสวยบอกเลยไม่ธรรมดาเลยค่ะสำหรับสาวโบว์ เมลดา ยิ่งตอนนี้กำลังมีความรัก บอกเลยว่าทั้งสวยและออร่าจับสุดๆ ทั้ง Lucky in Love และ Lucky in Game เวอร์ล่าสุดทางด้านสาวโบนั้นได้โพสต์ภาพลง ไอ จี ส่วนตัว พร้อมแคปชั่นที่ว่าอยากให้พวกคุณหลงผม ต้องท่องมนต์คาถาไหน และด้วยความที่ภาพนี้เรียกว่าทั้งเซ็กซี่และน่ารัก จนทำให้แฟนๆนั้นเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย เช่น ท่องทำไมหัวปักหัวปำแล้วเนี่ย แค่นี้ก็โงหัวไม่ขึ้นแล้ว หรือท่องอะไรมาก็ได้ โอ้ยไม่ต้องท่องก็หลงจะแย่แล้ว ไม่ต้องท่องแล้วครับ หรือพอแล้วหลงแย่แล้ว ซึ่งอยากจะรู้ว่าสาวโบนั้นสวยน่ารักแค่ไหน ชมได้จากภาพของเธอเลยจ้า